สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจิ๊บจะมาทาครีมกันแดดของ Medileen ให้ดูนะคะครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเลิศมากๆเลยนะคะสำหรับการป้องกันแสงแดดนะคะแล้วก็ปกป้องเซลล์ผิวไม่ให้ถูกทำลายนะคะหน้าร้อนแบบนี้นะคะอย่าลืมที่จะทาครีมกันแดดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเลี่ยงสิ่งนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ย คล้ำเสียได้นะคะแล้วก็เกิดกระฝ้าได้นะคะถ้าเกิดไม่อยากมีปัญหาเนี่ยก็อย่าลืมทาครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงๆครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงๆคืออะไรบ้างนะคะก็ต้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะแล้วก็ปริมาณของการทาเนี่ยก็จะเป็นมากๆเลยนะคะอันนี้จะบีบยากหน่อยเพราะว่าเพิ่งแกะหลอดใหม่การทาครีมกันแดดแต่ละครั้งนะคะให้เพื่อให้ได้คุณภาพเท่ากับอ่าสิ่งที่เคลมไว้คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกแล้วก็กันได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบหก ชั่วโมงเนี่ยเราต้องบีบครีมกันแดดอย่างนี้นะคะต่อหนึ่งครั้งนะคะเพื่อให้มันอ่าได้เท่ากับ ได้คุณภาพเท่ากันนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราทาทาแค่บางๆเบาๆนิดเดียวแตะๆบางๆนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกันแดดได้เท่าเท่าที่ผลิตภัณฑ์ข้างกล่องเคลมไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทาในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะแล้วก็กันแดดตัวนี้เนี่ยเลิศมากๆนะคะเพราะว่าลดการถูกทำลายของเซลล์ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่มีส่วนผสมของสีเพราะฉะนั้นเนี่ยทาไปแล้วนะไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะแบบลอยนะคะคุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้แล้วตัวนี้เนี่ยไม่อุดตันด้วยนะคะทาแล้วก็แห้งทันทีเลยนะคะแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้จิ๊บไปแล้วค่ะอย่าลืมทากันแดดทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อลดการเสียของผิวนะคะบ๊ายบาย